ดูอย่างท่านชฎิลเศรษฐี ตอนสมัยที่สร้างบารมีอยู่ ที่ยัง ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ท่าน เป็นช่างทอง วันหนึ่ง ได้ทะเลาะกับภรรยา พอดีมีพระ มาชวนสร้างเจดีย์ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ความโกรธของตัว ทำให้พาล พูดพาดพิงไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ภรรยานะเป็นยอดกัลยาณมิตร เห็นสามีโกรธ แต่สามีกำลังพาดพิงไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ดับความโกรธแล้วก็เป็นห่วงสามี ก็พูดเตือนว่าเธอโกรธฉันนะเธอว่าแค่ฉันพอ อย่าไปพาดพิงถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเป็นบาปหนักนะ อย่าไปจ้วงจาบ ดีว่าช่างทองสามีได้คิด ก็หันไปขอขมาพระที่มายืนหน้าบ้าน ที่กำลังมาชวนไปสร้างเจดีย์ ขอขมาท่าน ท่านบอกว่า โยมนะไม่ได้พูดถึงอาตมาแต่พูดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โยมก็ต้องไปขอขมาท่านสิ ช่างทองก็บอกก็ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วจะไปขอขมากันยังไง ก็ให้ทำหม้อทองคำประดับดอกไม้ทอง3 หม้อ ไปถวาย เป็นพุทธบูชาและก็กล่าวคำขอขมา เอาไปบรรจุในเจดีย์นะแล้วขอขมาซะ ท่านจะได้อดโทษให้ ช่างทอง โพธิสัตว์นั้นก็ ทำตาม ได้มาชวนลูกชาย2 คน ว่าพอจะสร้างหม้อทองคำบรรจุดอกไม้ทอง ถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะบรรจุไว้ในเจดีย์นั่นแหละ ชวนลูกสร้างด้วย ลูกชายคนโตกับคนกลางบอก ก็มันเรื่องของพ่อพ่อก่อเรื่องพ่อก็ต้องแก้เองที่พ่อ ผูกเองพ่อก็ต้องแก้เองไม่ได้เกี่ยวกับลูกนี่ พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร ไปชวนลูกชายคนเล็ก ไอ้ลูกชายคนเล็กนี่มีดวงปัญญา พอชวน ลูกชายคนเล็กพูดดีทีเดียว บอกว่า เอาสิพ่อ ภาระของพ่อ เป็นหน้าที่ของลูก ภาระของพ่อ เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องกระทำ เพราะนั้นลูกจะช่วยทำ นี่จำให้ดีนะประโยคนี้นะ ภาระของพ่อ คือหน้าที่ของลูก ที่จะต้องช่วยกระทำ พ่อจะได้เบาใจ ก็ช่วยกันทำ ทำเสร็จก็ไปบรรจุในพระเจดีย์ ที่สร้างถวายเป็นพุทธบูชา และก็กล่าวคำขอขมา ถึงกระนั้นเกษตรกรรมก็ยังทำให้ ช่างทองนั้น เสวยผลกรรมเล็กน้อยเนี่ย คือช่างทองกล่าวกับภรรยาตอนนั้นว่า ให้เอาพระบรมศาสดาน่ะ ไปลอยน้ำซะ ช่างทองมีเศษกรรมถูกลอยแพไป7 ชาติ ถูกลอยน้ำเกิดชาติไหนก็ลอยลอย นั่นแค่เศษนะไม่ใช่ส่วนนะ เพราะส่วนพระพุทธเจ้าท่านไปขอขมาท่านแล้วก็ใช้เศษเอา มันในชาติสุดท้ายนี้เนี่ย ก็ยังถูกลอยแพ พอเกิดมาก็ถูกก็ลอยแพ จนกระทั่ง ไปได้ ผู้ใจบุญเขา เอามาเลี้ยงเป็นบุตร แล้วก็ตั้งชื่อให้พระชฎิล และได้บุญของชฎิลนี่แหละ ที่สร้างหม้อทองคำบรรจุดอกไม้ทองคำ เวลา พ่อบุญธรรมให้ไปขายของ วันเดียวก็ขายได้หมดเลย ทั้งๆของนั้นขายไม่ได้มา12 ปีเนี่ย พอชฎิลไปขายวันเดียวขายหมด นี่บุญที่ทำมา แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้ว และในสุดก็ให้แต่งงานกับลูกสาวของตัว วันขึ้นบ้านใหม่ภูเขาทองคำสูง80 ศอกพุดขึ้นที่หลังบ้าน และต่อมาก็มีลูกด้วยกัน3 คน คือลูกเก่านั่นแหละ ยังตามมาเกิดร่วมด้วย ลูก2 คนนี่ แม้ได้จอบเพชรด้ามทองจากพ่อให้ไปขุดภูเขา มันขุดไม่ได้เพราะไม่ได้ทำบุญเอาไว้ แต่ลูกคนเล็ก ที่พูดว่า ภาระของพ่อ คือหน้าที่ของลูกจะต้องทำให้เสร็จ ขุดได้ ได้รับมรดกภูเขาทองคำ และก็อาศัยบุญของน้องคนเล็กพี่ชายทั้งสอง จึงยังมีส่วนแห่งบุญเอาภูเขาทองมาใช้ได้ แต่ถ้าน้องคนเล็กไม่จับมือด้วยแล้วก็ขุดไม่ได้ ขุดจนเหนื่อยก็ไม่ได้ แต่ไอ้น้องคนเล็กขุดจนเหนื่อยก็ไม่หมด และตอนสุดท้ายชฎิลเศรษฐีก็ออกบวชบรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่เห็นไหมจ๊ะ แม้ ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ระลึกนึกถึงท่านด้วยความเลื่อมใสอย่างแท้จริง บุญก็ยังส่งผลถึงป่านนี้